โปรดาวอยู่เพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นนะคะสลาจัดเต็มให้ตามนี้เลย เดี๋ยวเรา สวัสดีค่ะ พบกับซาร่าเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะคะ วันนี้ซาร่ามีรถที่กำลังเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าตัวนี้เลยนะคะ Pajero Elite Edition ตัวนี้นะคะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคารถอยู่ที่ 1,589,000 บาทนะคะ สีขาว รุ่นนี้มีทั้งหมด 2 สีนะคะ มีสีดำกับสีขาว ถ้าสีดำจะอยู่ที่ 1,569,000 นะคะ ตอนนี้เราจัดโปรดาวอยู่เพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นนะคะซาร่าจัดเต็มให้ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าซาร่าแถมอะไรให้ลูกค้าบ้าง ลำดับแรกเลยนะคะ ตัวอักษร Pajero Sport นะคะ ตัวนี้ อันนี้แถมมาจากโรงงานนะคะ ติดตั้งมากับตัวรถเลย รับรองคงทนแน่นอนค่ะ ตามมาด้วยตัวนี้นะคะ ชุดสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตพร้อมไฟ daylight ตัวนี้ มีให้เลือกทั้งหมด 8 แบบนะคะ ทั้งหน้าและหลัง คุณลูกค้าสามารถเลือกแบบที่ถูกใจได้เลยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยกระจังหน้านะคะ ตัวนี้สำหรับตัว Pajero Elite ตัวนี้นะคะ เป็นตัวตกแต่งพิเศษ กระจังหน้าเลยเป็นสีดำนะคะ ครอบตัว C สีดำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างตัวนี้ตามมาด้วยคิ้วล้อสีดำเงานะคะซาร่าแถมให้ด้วยทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตามมาด้วยครอบกระจกสีดำนะคะ ตัวนี้ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในตัวนี้เป็นเบาะภายในเป็นสีน้ำตาลนะคะ มีเบาะไฟฟ้าทั้งด้านคนขับและคนนั่งนะคะ เบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางนะคะ พร้อมด้วยกล้องหน้าที่มาจากโรงงานนะคะ กล้องหน้าแท้นะคะมาจากโรงงาน ติดตั้งอย่างสวยงามเลย ไม่รกรุงรังหน้าจอแน่นอนนะคะ ตามมาด้วยหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อกับสาย HDMI สามารถดู YouTube หรือว่าใช้งานบลูทูธได้ตลอดการเดินทางเลยนะคะ เดี๋ยวมาที่ด้านที่2นะคะของตัวรถ ตัวนี้เบาะสามารถปรับพับเรียบได้อย่างนี้เลยนะคะ ก็เป็นที่นั่งอย่างนี้ได้ด้วย มีจอกลางมาให้นะคะทำให้ลูกค้าสะดวกเพลิดเพลินในการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ รมดำมาจากโรงงานเลย ตามมาด้วยด้านข้างนะคะซาร่าแรปดำครึ่งคันให้กับคุณลูกค้า อันนี้ทำให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะทำดำครึ่งคันสวยมากเลยค่ะ ตามมาด้วยด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นประตูท้ายไฟฟ้ามาจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าสามารถตั้งระยะเปิดปิดได้นะคะ แล้วก็ปิดอย่างออโต้ ใช้งานง่ายนะคะ สามารถใช้เท้าเตะได้หรือว่าใช้ปุ่มกดที่ตัวรถก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับโปรดีๆแต่งแบบนี้สวยแบบนี้ดาวเพียง 39,900 บาทเท่านั้นนะคะ แต่งเต็มให้จัดเต็มให้ตามนี้เลย ถ้าคุณลูกค้าชอบหรือว่าสนใจโทรหาซาร่าได้นะคะ 0992833888 บริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวซาร่าไปดูรถให้ลูกค้าต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ